Dun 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 dun. Dun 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 dun.
นี่วันนี้เรามา <laughs> ชิมทุเรียน อันนี้เป็นทุเรียนอะไรอ่ะทุเรียนปลาจีนหมอนทองปลาจีน
หมอนทองปลาจีน
มาค่ะชิมเลยค่ะ
นี่อาชิมชิมชิมอาชิมพี่ตู้ชิมโอ้โห
โอ้
โอ้
ชิมชิมชิม
มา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 
โห
อาชิมชิม
ไม่ปฏิเสธเลยนะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกไม่ได้ชิมแล้วนะนี่คือกิน
เอออันนั้นมันชิมแล้วมันโอเคมันไม่รู้สึกมันไม่อร่อยเหมือนชิมต้นใหญ่ๆ
อืม เป็นไง
อร่อยสิคะ
อืม
ดีดีจริง
อร่อย
นี่ค่ะคุณ
แม่ค้าใส่แมส ลูกมือใส่แมส
ตอนนั้น
ไว้ใจได้ที่นี่ซอยอะไรคะสรงประภา12แวะมาได้เลย อร่อยเนาะ
อร่อย
ระยอง เอามาลอง
ค่ะ นี่ เอ๊ะ ตรงนี้มันเป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นเพลี้ยค่ะธรรมชาติอร่อยที่สุด
อ๋อ เหรอ เหรอ
ค่ะ
แม่ค้าว่าจะเก็บไว้กินเอง แต่โดนเราแย่งซะละ มากันเลย มาดูกันเลย ดูใกล้ๆกันไปเลย ดูทำง่ายเนาะ เวลาเราทำมันทำไม่ง่ายอย่างเงี้ย อ๋อ โอเค โอ้โห เนื้อสวยงาม ไม่มีโดนน้ำค่ะ ที่นี่เขามีทั้งระยองแล้วก็มีทั้งปลาจีน
นี่นะคะ
เท่าไหร่คะ
780ค่ะปัดเศษให้
อ่า
เหลือ700
เหลือ700
780กว่าที่ 780 จ้ะ
อ๋อ นึกว่า 80 ปัดเศษแล้วเหลือ700
นึกแล้ว
กำไรเลยค่ะ
อ๋อ นึกว่าปัด700เหลือ80
<laughs>
อันนั้นรู้สึกจะหลักนะไม่ใช่เศษ
<laughs>
ไอ้ที่ใกล้ๆเพี้ยเนี่ยเราขอชิมอีกแล้วกัน <laughs> ที่ก็ชิม
ชิมชิมชิมใกล้เพลียชิมใกล้เพลียสิ ที่แม่ค้าบอกว่าเอาเธอแบบเนี้ยมันอร่อย ตอนแรกไม่นำเสนอกลัวเราไม่เอา แต่พอดีพี่ตุ๊บอกว่า
เห็นเขาบอกว่ามันจะ
อ๋อเขาเล่าว่า
เขาเล่าว่าเขาบอกว่าเพี้ยเนี่ยมันมากับน้ำตาล
อ
เขาบอกมันจะหวานอร่อย
ืม อ๋อเหรอ
หวานมันอร่อย
พี่เตาชิมอีกปะ
ชิม
<laughs> โอ้ มั่นใจ
จะกินจะแบบชิมใกล้เพี้ยไงเขาบอก
ชิมใกล้เพลียอ่ะชิมดูสิ
ชิมโอ้ชิมเนี่ย
ชิม <laughs> ตัวชิมเลย โอ้โห
กรอบกว่าก็เมื่อกี้ใครสั่งว่าเอาแข็งกับลูกนั้น
ใช่ใช่ใช่นี่แหละ
อันนี้เลยเขาบอก
เออ โอเค อย่างนี้โอเค
นี่ไงอันเนี้ย
เนี่ยชอบประมาณเนี้ย ไม่ได้กรอบมากค่ะ ไม่ได้กรอบมาก
เอามาเป็นช้อนชิ้นใหญ่เลยไม่ต้องแกะไอ้นั่นเลย
โอ้โห โอ้โห
ต้องชิมแบบนั้นมันถึงจะโอเค
อืม
นะ
อืม
อะไรไง
ไม่กรอบ ไม่กรอบเลย
ไม่กรอบเลย
ไม่กรอบเลย อร่อยเลย โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
นี่นี่นี่คน
นี่
ขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
พศ25ค่ะ
25
ขายตั้งแต่ 25
โอ้โห
อยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ตอนนี้อายุ 52
ขายตั้งแต่อายุ10 ขวบค่ะ
ตอนนี้จะ70แล้วค่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
จริงค่ะ
กินทุเรียนเป็นประจำไหมคะเนี่ย
กินทุกวันเลยค่ะต้องชิมก่อนเพราะจะไลฟ์ก่อนลูกค้า
โอ้โห
กิน
แสดงว่า
เกิดพศอะไรคะ
98ค่ะ
ยังไงเป็นเพื่อนกันเกิด
แสดงว่าเคล็ดลับ
เดือนอะไรคะ
บอกแล้วว่ามีนา
อย่ารู้มากเลย
อย่ารู้มากเลย
ไม่
ใช่
แม่ค้าอาย
มาจากกระทรวงสาธารณสุข
อะไร
หรือว่ามาสำรวจสำมโนประชากร
กระทรว งมหาดไทย
ชิมดิ
อันนี้กรอบ กรอบกว่านี้เนาะ
ค่ะนอนตรงนี้ค่ะเนี่ยถ่ายเลยค่ะ
อ
เคืหสถาน
ม
นอนตรงนี้เลยค่ะ
บ้านทรายทองอยู่ตรงนี้เอง
ค่ะ
เอาแล้วใครเฝ้าอ่ะ
นี่แหละค่ะ
ห้ามเข้าด้วย
เอาไม่ได้ปิดประตูเหรอ
ไม่ได้ปิดจะเปิด24
โอ้โห
ค่าเช่าที่มันแพงเดือนละ15,000
อืม
ก็ต้องเลยต้องเอาให้คุ้ม
โอ้
อืม ขยันจังเลย
แล้วไม่กลัวเหรอ
ไม่มีใครกล้าเราก็เห็นมาตั้งแต่สาวยันแก่
เออ
โจรมันไม่กล้าทำอะไรแล้ว
กลัวไอ้โจรมาที่อื่นนะดิ
เพราะว่าต้องแถวนี้ มันเจริญก็เรียกไงข้างในนี่มันเป็นร้านอาหารเยอะ
อืม
RCA ดอนเมืองค่ะ
อันนี้มันไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยสวยเลย
ก็ผ่าโดนเม็ดมันไงคะอันนี้คือเม็ดมันค่ะ
อ๋อ เงื่อนมานะ แบ่งกัน
ไม่ใช่เป็นไรค่ะเม็ดค่ะเม็ด
เนี่ย
เป็นไงคะเม็ด
อิ่มแล้วเนี่ย
แต่แล้วกินยังไงเนี่ยเยอะนะเนี่ย เอาไปเข้าไปข้างใน
อืม
เรียบร้อยค่ะ
ไปแล้ว
ไม่ได้ค่ะแพงชิมให้หมดเลยค่ะ
อืม
โอ้ยนี่ไงนี่ไงช่องทางลัดเนี่ย
อันนี้ไม่อร่อยแล้วค่ะ
นะ <laughs> ทุเรียนครบ ครบ
แต่ว่า
มากันครบ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดไม่ได้นะคะ
<laughs> เดี๋ยวหลอดย้ายไปแล้ว
เสียดายจัง
ก็
พร้อมเดินทางแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมเดินทางแล้วค่ะได้ชิมทุเรียน
ต่อไปก็จะไปกินอาหารแบบอร่อย
โอเค ไปกันเลย